สวัสดีค่ะ Esa Pax ค่ะ วันนี้ก็จะมา reaction ของเพลง คงคาของคุณเอวารินกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปรับชมกันเลยค่ะ
หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น ฝันที่ครวญรำพันก็ยังคงคา
โอ้ย สุดยอด ไม่มีหนุมานด้วย โอ้ ตัวอะไรอ่ะ ไอ้นี่ไฟทอง เป็นเจ้าแม่คงคาหรือเปล่า
สายนาทีแห่งชีวิตนี้ช่างวิกล ฉันคอยปัดเป่าผู้คน จากพ้นจากทรมานแต่ฉัน เองกลับอ้างว้างผ่านมาชั่วกาล ดวงใจนี้ยังสถาน อีกนานต่อไปเท่าไร อีกหนึ่ง
โอ้
ปรารถนา
เริ่มดำดิ่ง่แล้ว
ที เกินจะไขว่คว้าได้เพียงจมอยู่ใต้ธารา อาบฉลองวิญญาณชลามนทินเหล่านั้นให้อันตรธาน
โอ้
หลุดพ้นวัฏสงสารไม่ว่าจะดีจะร้ายเท่าไร
โอ้ ขนลุกอ่ะ
หากเป็นฉันที่ยังต้องทนชดใช้บ่วงกรรมตราบจนเมื่อใด จากนี้จะขอได้ไหม จะทำในสิ่งที่ยัง คงคา
โอ้ โอ้มีบทสวดด้วย เอ้า เอ้ยถ้าสังเกตดีๆเข้ามาดวงไฟเวลาที่ใช้แบบเขาผ่านไฟจะมีไฟดวงไฟเพิ่มขึ้น เหมือนเขาจะมีท่าจะกัดแค่ห้าดวงเนาะ
มาจะกล่าวบทไป ถึงความช้ำในดวงดารา โอ้ยละวิญญาณที่ฉันโซภาหากต้องใช้มนตราเพื่อล่อลวงสะกดเสียจากในแสงชวาลาหน่วงเจ้าเอาไว้อยู่ในอาคม
อ๋อมีแบบเวอร์ชันหนังตะลุงด้วย
โอ้ ยอยากได้อยากจะเชยชม เก็บไว้ดอมดมจนจะสิ้นกลิ่น
โอ้ท้าวเวสสุวรรณ เฮ้ยเท่เลย อ๋อโดนประหาร โอ้ ขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกเลย
สุดเสียงบัญชาสวรรค์ลงทานสลายเส้นตายดวงใจเอ๋ยใจถูกซ้ำยำยีและโยนทิ้ง วิงวอนขอแค่ความรักกลับย้อนมาถูกกัดกินหัวใจ สถิตอยู่ท่ามกลางอันธการ
น่าสงสารน่ะ โอ้
ต่อจากนี้บทเพลงของฉันที่ยังขับขานใต้สายสีดา จะยังกังวานประสานกับสายน้ำตาฉันแทบขาดใจอยากวิงวอนให้เสียงคร่ำครวญรำพึงเหล่านั้นล่วงลอยออกไป จะขอสักคนได้ไหม ขอเจอฉันทีได้ไหม ปลดปล่อยฉันไปจากคำสาปร้าย
โอ้ เฮ้ยผมเปลี่ยนเป็นสีขาวเหรอ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงของเอ่อคุณเอเวอรินนะคะ เพลงคงคาขอบอกเลยว่า ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าเพลงนี้ก็คือเหมือนกับว่า พระแม่คงคาเคย ไปพรายน้ำมาก่อนคอยชำระล้างดวงวิญญาณให้แบบเหมือนกับว่า ใสสะอาดอะไรทำนองนี้ <laughs> ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าพอแบบเหมือนกับว่า มีการโดนคำสาปของท้าวเวสสุวรรณให้กลายไปอยู่ใต้คงคาชั่วนิรันดร์เนี่ย เขาจะ เขาจะเหมือนกับว่าพระแม่คงคาเคยเป็นแบบเหมือนเคยเป็นมนุษย์มาก่อน ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้จะอธิบายไงดีอะ งั้นก็ขอจบการ reaction เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ